นพดลศรีเจริญเจ้ากรมการทหารสื่อสารประธานในพิธีได้ มอบพระอบพระประธานแก่ไวยาวัจกร ของวัดเทพรัตนารามเรียนเชิญคุณนพดลรู้ขายวงเจริญครับเป็นผู้แทนรับมอบ และลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้รับมอบผ้ากฐินเพื่อนำท่านสาธุชนทั้งหลายกล่าวคำถวายกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นลำดับต่อไปครับ
อิมังมะยังพันเต
ภันเต
สะปะริวารัง
สัปปริวารัง
กะถินะ
กฐินะ
จิวะระทุสัง สังฆสะ โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง สะปะริวารัง
สัปปริวารัง
กะถินะจิวะระทุสัง
กฐินะติวระทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะ
ปฏิฆะ
เหตวาจะ
เอตวาจา
อิมินา
อิมินา
พุทเสนะ
พุทเสนะ
กะถินัง
กะทินัง
อัฏฐรัตตุ
กัตถรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
ทรงกรานกฐิน
ทรงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผล
เพื่อมรรคผล
นิพพาน
นิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญสา
เชิญท่าน ของวัดในวันนี้ปกติก็กว้างพอสมควร แต่เนื่องจากจำนวนของท่านที่มาร่วมงานนั้นมีจำนวนมาก จึงทำให้ ที่จอดรถนั้นแคบไปถนัดตา ก็ต้องขออภัยบางท่านที่อาจจะต้อง ที่สละเวลาของท่านนะครับ ที่จะไปขยับรถขยับ ยานพาหนะของท่าน นะครับผ้าที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนั้น ถือว่าเป็นแรงศรัทธาของท่านทั้งหลายที่อยากจะมีส่วนร่วม ขอร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ ซึ่งก็ทำให้นึกถึงเมื่อครั้งพุทธกาลว่า ผ้าจีวรนั้นหาได้ยากแสนยาก กว่าจะได้มาแต่ละผืน ก็ต้องอาศัยวิธีการนำท่อนผ้า นะครับมา ตัดมากะมาเย็บมาย้อม และทำพิธีกรานกฐินเพื่อถวายแด่พระสงฆ์ที่คู่ควรนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้เป็นผ้าจีวรที่ค่อนข้างจะสำเร็จรูปก็จะได้ทำพิธีอปโลกสมมติว่ารูปหนึ่งรูปใดเหมาะสมในลำดับต่อไป เชิญนะท่านที่อยู่ด้านหลังเชิญขยับเข้ามา ถวายให้ครบทั้งหมดแล้วเดี๋ยวจะได้กราบอาราธนาพระคุณท่าน ได้ประกอบพิธีอปโลกนกรรมในลำดับต่อไปนะครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะมา ลอดอุโมงค์พระอุโบสถสะเดาะเคราะห์กันนะครับ มีบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ด้วย เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับ มีคาถาบูชาพญานาคด้วย จริงๆข้างล่าง น่าจะห้ามจุดธูปเทียนนะ อืม ไม่น่าเหมาะกับการจุดธูปเทียน แค่บูชาเฉยๆ ใช่ เพราะว่า อันตราย ควันธูปอันตราย คาถาบูชาพญานาคเก้าตระกูล ที่นี่มีบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ข้างล่างจะมี พระพุทธรูปน่าจะเป็นนาคปรกครับ อยู่ใต้ ฐานของพระผู้เอ่อพระอุโบสถ แล้วก็มีองค์นาคราชเก้าเศียร เดี๋ยวจะขึ้นไปดูพระอุโบสถด้านบนกันครับ ไปไหว้พระประธานกัน นี่คือบริเวณด้านในนะครับ ของพระอุโบสถ พื้น เหมือนจะเป็นไม้นะครับ หรือไม่ก็เป็นปูนที่ ทำเป็นลายไม้ เป็นไม้แกะสลักนะครับ สวยงามเลย นี่คือขบวน กฐินนะครับ ที่มาจากที่ต่างๆ หลายกองรวมๆกันมา ภายในบริเวณวัดจะมีร้านค้ามาออกร้านนะครับ เยอะมากๆ น่าจะประมาณ เป็นร้อยๆร้านนะครับ ดูครับ บรรยากาศงานออกร้าน ตอนนี้ผู้คนเข้าไปในบริเวณ ศาลาเพื่อถวายกฐินนะครับ หลายๆกองมารวมกัน ปกติอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อนุโมทนากับท่านทุกท่านนะครับ
กระทุ่มแบนอ๋อ
ที่เป็นผู้แทนของท่านสาธุชนทั้งหลายร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมทั้งสิบแปดชุดนี้นะครับ
ในตลาดอ่ะ อ๋อเลย ฮะ จริงอ่ะ
อีกสักครู่นะครับก่อนที่จะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ร่วม
กลำแล้วรวย
ถวายไทยธรรมเพิ่มเติมนะครับ ในช่วงนี้นะครับเพื่อให้ขั้นตอนพิธีการที่ ได้กำหนดไว้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย
โอ
ขั้นตอน้ในการมอบ อุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนนะครับสามโรงด้วยกันจากกรมการทหารสื่อสารที่จะมอบให้นะครับ ผู้แทนจากโรงเรียนกุศลวิทยา
อันนี้เป็นโครกออกงานเฉยๆป่ะครับหรือว่าปกติก็ใช้โครกนี้ขายอยู่แล้ว
ผู้แทนจากโรงเรียนบ้านดำเนินสะดวก จิตลิงมณีฉาย และโรงเรียนบ้านคลองสำโรง
อ๋อโอเคครับผม
นะครับมาไหมครับทั้งสามโรงเรียนถ้ามาแล้วเรียนเชิญด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะได้ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้มอบ อุปกรณ์กีฬาให้กับผู้แทนจากสามโรงเรียน แล้วก็ยังมีผู้แทน จากโรงเรียนอีกสี่โรงด้วยกันนะครับโรงเรียนบ้านท้องครุ นะครับแล้วก็ โรงเรียนวัดอ่างทอง โรงเรียนวัดบางยางนะครับ ที่จะรับมอบด้วยนะครับ แล้วก็โรงเรียนบ้านท้องครุนะครับ จะมีท่านผู้
มีเกียรติที่จะมาผู้แทนเป็นผู้แทนมอบให้เบื้องต้นสามโรงเรียนครับมีผู้แทนมาหรือยังครับโรงเรียนกุศลวิทยา ถ้ามาแล้วแสดงตัวด้วยนะครับมาหรือยังครับเดี๋ยวจะได้เรียนเชิญท่านประธานมอบให้ยังไม่มานะครับโรงเรียนบ้านดำเนินสะดวกครับมาหรือยังครับ โรงเรียนบ้านดำเนินสะดวกมีใครมาแทนหรือยังครับถ้ามาแล้วแจ้งด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ประกาศเชิญ ยังไม่มานะครับโรงเรียนบ้านคลองสำโรงมีผู้แทนมาไหมครับ
ถ่ายถ่ายภาพถ่ายภาพ
ถ้ายังไม่มีจะให้ไวยาวัจกรมัคคทายกของวัดเทพรัตนารามเป็นผู้แทนรับมอบนะรับมอบแทน นะครับถ้ายังไม่มาหรือ
อร่อย
มายังไม่ทันอย่างไร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดก่อนเนี่ย
นะครับ เพื่อจะได้ขั้นตอนในการมอบ
เนี่ยเน้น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 ไปนะ
มอบทีละป้ายทีละโรงเรียนนะครับที่มาแล้วมีโรงเรียนอะไรบ้างครับโรงเรียนบ้านท้องคุ้งมาหรือยังครับ
มองไม่เห็น
มาแล้วใช่ไหมครับโรงเรียนบ้านท้องคุ้งนี่จะเป็นชุดที่คุณวิชิตการยางและครอบครัวจะเป็นผู้มอบนะครับอ่า
ตอนนี้ตำไทยครับ ครับ
ก็ คุณ วิชิตการยางพร้อมครอบครัวอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
หาเพิ่ม หาเจ้าภาพเพิ่มให้ครบเป็นเจ็ดโรงเรียนเออจะได้ไม่เสียใจจะได้ได้ครบทุกโรงเรียน แต่ถ้าหาเจ้าภาพเพิ่มช่วยกัน หาเจ้าภาพช่วยกัน แนวนี้ก็
นี่คือ บรรยากาศบริเวณริมน้ำตรงท่าวัดนะครับ ได้ได้ ผลไม้ร่วม กองกฐินนะครับ เอาไปกินเพื่อเป็นสิริมงคล
สอยไปกินกับส้มตำได้เลยนะเนี่ย
ใช่อันนี้ไม่นี่กฐินของแท้